เดี๋ยวก็นั่นน่ะ น่าจะหาที่ไหนเนี่ย อ่า โอเค โอเค ขอบคุณมากครับวันนี้มาช่วยได้เยอะเลย มันบอกว่าหาผลไม้ที่สตอม
ぜひとも冒険者協会に入会を。とっても面白いよ。
ว่าจะให้อะไร อ้าว นี่ไง อ๋อ แต่มันต้องใช้ เออ เนี่ย มันต้องมาอัพ มันมีขายด้วยเหรอวะเนี่ย แต่ตอนนี้ตังค์เราไม่มีนะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องไปเดินหาผลไม้ เฮ้ย แต่ตังค์ก็ไม่มีอยู่ดี
ぜひとも冒険者協会に入
อ๋อ ใช่ เหลือแรงผจญภัย เอ้ย เดี๋ยวเราไปเปิดไปรับของก่อนดีกว่า เราไม่ได้ไปรับของเลยวันนี้ อะไรวะเนี่ย พูดแห่งน้ำบริสุทธิ์ มันขึ้นแล้วเหรอเนี่ย Element อ๋อ พวกนี้มันขึ้นเลยนี่หว่า พวกบอสเนี่ย อ๋อ โอเค
なんだななな。
แล้วเรื่องหลักอ่ะ นี่มัน quest โลก อารัมภบท
นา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 
ไปรับก่อนได้ไหมแล้วพอตีบอล ก็ค่อย เดี๋ยวก่อนนะเราไปเอาของก่อนดีกว่า มันรับที่นี่ก็ได้ปะเนี่ย ไอตัวคุยนั่นอยู่ไหนเนี่ย quest เนี่ย ภัตตาคารนักเล่นเล่นแร่แปรธาตุ กิวนักผจญภัย เออ warp ได้สบายแล้วทีนี้ ไหนครับกิวนักผจญภัย อ้าว แล้ว warp มาแล้วอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ปะเนี่ย เดินตรงไปทางนี้ มันรับตรงนี้แทนได้ป่าวะ
さすが
星と深淵。無事今日の依頼。
นี่ไง เออโหขึ้นตั้งห้าร้อยเลยเหรอ
星と深淵をめ
แปด สิบเก้า ยี่สิบ
星と深淵。
ส่งมันไปสำรวจได้เยอะ โอ้โหปลดเต็มเลย มันมีดอกบัวกับอะไรเนี่ย อ๋อเห็ด หัวไชเท้ากับแครอท เงิน เออไม่เอาแล้วกัน เอาเบนเน็ตไป
した方がいいだろうか。
ผลไม้ ซอมเบียเลอร์เมลเทน Storm Dealer Mountain เออแล้วตอนนี้ก็ยังไปไม่ได้เนี่ยแต่มีชื่อแมปแล้ว แสดงว่ามาแพทต่อไป ดราก้อนสปายนี่ด้วย ไหนวะดราก้อน อ๋อนี่ไง ที่นี่เหรอ เจอแต่พายโคน อ้าว เฮ้ยระเบิดเออดีนะไม่วิ่งไม่นี่ ดับไฟซะ ไหนวะอ๋อนี่ไงโอ้ เจอสักที ห้าเม็ดห้าลูก เลื่อนขั้นดีไหม ได้ทั้งคู่เลยนะเนี่ย โอ้ไม่ได้ฮะ ได้คนเดียว เอาลิซ่าก่อนแล้วกัน เสียงจะได้ อืม ยี่สิบ สาม หก สี่สิบ ทำไมมันได้แค่เวลเดียวเองวะ โอ้เกินเยอะ เพิ่มได้ไหม อ๋อ อันนี้ไม่สี่สิบนี่หว่า ตังค์ไม่มีอีกแล้ว ไม่ได้ ตังค์หมดเกลี้ยงเลย อะไร อ๋อ อันนี้ต้องใช้ไฟอีก เอาออกไปก่อน เพราะเรายังไม่ใช้
任せて。
な。
นี่แน่ กูว่าแล้ว
えい。
ว่าแล้วเชียว อุ้ย เยอะด้วยนะ ไม่น่าไหว อ้าว
痛い。
โอ้โห ไอ้เวรเอ้ย เกลียดแม่งจริงๆเลย
元気出してよ。
ตัวเวท
えいよっ。
อืม
や
เกลียดตัวเวทจริงๆ
や
อืม จุดไฟไว้ให้หน่อย จะได้ไม่หนาว ถ้าบาบาร่ามันจะฮิวให้เพื่อนยังไงวะเนี่ย โอ้โห น้อยเกิน อ๋อ ตรงนั้นไงที่เราต้องไปปลดหรือเปล่าวะน่ะ เราต้องมี กุญแจ เอ่อ ไหนวะ โอ้ อ่าน อ่านเหรอ โอ้โห เนื้อเรื่องล้วนๆ นี่ไงกุญแจ
なん
ถ้าเปิดแล้วจะได้อะไรวะ ต้องลอง หืม อะไรวะน่ะ เฮ้ย อะไรวะน่ะ มาเต็มห้อง เมื่อกี้ดูยังไม่เห็น
痛い。
เอา
よいしょ。
ไอ้พวกบ้านี่มันเล่นที่เผลอ เล่นที่เผลอเหรอ
えいやあ。
อ้าว วิ่งหนีไปอย่างนี้ได้ไง
バーバラ、行くよ。はっはっほっ、元気出してよ。
อืม
はっ、えい。
เอาล่ะ เปิดแล้วได้อะไร เอ โห เยอะเหมือนกันนะเนี่ย ใช้ทูบัลลาด ผมชอบใช้บาบาร่าฮิลทั้งทีมกินอาหารบางครั้งบางคราวถ้ามันจำเป็น อ๋อ ตัวละครเรามันน่าจะออกมาได้หลายๆตัวเนี่ย มันจะได้มันเลย ปุกปักปุกปักเนี่ย แล้วเราก็เลือกใช้สักตัวหนึ่ง นอกนั้นก็ให้บอทบังคับอย่างเงี้ย โอ้โห สนุกเลย มันจะเป็นอะไรที่มันมาก แต่นี่แม่งได้ทีละตัว แต่แบบว่าถ้าเล่นกันหลายๆคนเงี้ยก็เล่นได้แค่ตัวเดียวอะไรเงี้ย แล้วที่เหลือก็ไม่มีไอ้นี่ บอทก็จะเดินตามหัวห้องอะไรเงี้ย เออ น่าสนใจ แต่มันจะง่ายไปหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่ไม่น่าง่ายหรอก บอทโง่จะตาย เฮ้ย มันแดงแล้วนี่ ไปไม่ได้ ตรงนี้ก็เป็นบอส โอเคเดี๋ยว ยังไงดีวะ เดินเล่นอีกสักพัก เมื่อกี้ได้ของปะน่ะ เพิ่มเลเวลได้แล้ว เลื่อนไม่ได้ ตังขาด สองพัน เอาจากไหนได้บ้าง สองพัน แถวนี้มีใครปล้นบ้าง โอ้ มีตั้งหลายแก๊ง อืม
と
เรียบร้อย อะไรฮะ อะไร อะไร
ええ。
อืม แตกไปสิ ต้อง สองพัน เลยนะ ต้องเอาแก๊งนั้นน่ะ
よっと。元気出してよ。
เออ เออ อืม แตก ล่วงไปสอง ตัวอยู่ไหนวะ
ええ。
ตาย ช่วยจุดไฟให้ อืม นี่ไงได้เรียบร้อยแล้ว ไปเยือน อ๋อ เซเว่นที่ สตอมเทเลอร์แล สตอมเทเลอร์แล นี่เปล่าวะ ไม่ใช่ แล้วมันที่ไหนกัน ที่นี่เหรอ เราก็ไปมาหมดแล้วนี่ มันเหลือที่ไหน บอสมังกรฟ้าที่เราเจอที่แรกครับ นั่นแหละมันที่ไหนกันเนี่ย ที่นี่เหรอ ที่นี่เหรอ ที่เราเจอมังกรฟ้าครั้งแรก โอ้โหแล้วมันตรงไหนวะเนี่ย มุมนี้ปะเนี่ย
元気がないの？私が作ったスパイシードリンク飲んでみて。シャキッとするよ。
แมปดำๆที่บอกว่าไปไม่ได้นั่นนะครับ ไอ้บอกอ๋อไอ้แมปเนี่ยเหรอ ฮะแล้วมันเป็นที่เจอมังกรฟ้าครั้งแรกยังไงงง เดี๋ยวเดี๋ยวเริ่มงงแล้ว ตรงนั้นมีกล่อง ขอปล้นหน่อย เวลสิบสาม เดินเข้าไปดู อ๋อเป็นไงล่ะ นั่งด้วยนั่งด้วยอ้าวตกใจทำไม ตกใจด้วยสิ นี่เจอมังกรฟ้าครั้งแรกก็แถว แถวไหนวะแถวนี้ปะเนี่ย
バーバラ、行くよ。バーバラ、行くよ。
แถวไหนแถวนี้ปะเนี่ย แต่มันไม่มีอะไรแล้วนะเนี่ย มีแต่แร่ อ้าว แร่ล้วนๆ เฮ้ย อะไรวะ Sweet Flower เฮ้ย มีกล่องตรงนี้ด้วย บวกสิบเอง กล่องเวลน้อย
よいしょ。
ไม่มีอะไรแล้ว
よいしょ。
อุ๊ย กดผิด
腹が減っては冒険ができないのよ。
ไม่อยากสปอยในเรื่อง ไม่เป็นไรครับ อ๋อ นี่ไง นกพิราบ อ่ะ ต้องเดินใช่ไหม อ้าว ก็ไปหมดอยู่ดี โอ้ งั้นเจอกันใหม่พรุ่งนี้แล้วกันนะครับ ว่าวันนี้พอเท่านี้ก่อนนะครับ ไปแล้ว อ่ะ แสบตาแล้วไม่ไหวแล้ว เจอกันพรุ่งนี้ครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย